พี่น้องครับของดีครับนี่มาสิมาห้วยที่หลังจังซี่ บอกว่าขึ้นชื่อมากเรื่องเป็ดกับเรื่องปลาครั้งแรกเนี่ยเคยเคยกินอูแบบนี้รสชาติแบบนี้ อือหือเปิดมาจากปีแล้วครับเพื่อนเนี่ย
ยี่สิบปีแล้วค่ะ
ยี่สิบปีแล้ว วันนี้เดินทางมาแบบ ตั้งใจมาเลยครับเขาบอกว่าร้านนี่นี่ลาบเป็ดแซ่บแซ่บครับอยู่จังหวัดมุกดาหารนะครับดูบรรยากาศครับพี่น้องครับ ร้านนี่นี่ เป็นเพิงอยู่ริมถนนเลยนะครับผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูครับ เนี่ย ร้านเพื่อจะเป็นจังสี่เลยอยู่ริมถนนเลยครับเห็นไหมครับ ถนนไปอย่างนี้ แล้วก็จะมีเพิงแบบนี้อยู่ เขาบอกว่าที่นี่คือทีเด็ดเลยฮะที่เด็ดเลยบอกว่าอำเป็ดแปลงเป็ดลาบเป็ดนี่ที่เด็ดเลยสวัสดีครับ โอ้ เอาเอามาเบิ่งครับร้านเด็ดในมุกดาหารเฮามีอย่างไรครับแม่อำบอกครับ
ค่ะมีอำเป็ดค่ะมีลาบเป็ดมีทอดเป็ดค่ะ
อำเป็ดลาบเป็ดทอดเป็ดแต่บางมื้อก็จะมีแปลงเป็ดเนาะ
แมนค่ะ
มื้อนี้มื้อนี้มีบ่แปลง
มื้อนี้บ่บ่มีค่ะมื้อนี้วันนี้จะเป็นอำเป็ดค่ะ
มีแต่อำเนาะ
จ้า
กินได้สนุกได้ดื่มได้ก็ต้องทำงานได้ครับมีหลายคนถามว่าพี่อิทโอ้โหอยู่กับแขกทุกวันดื่มทุกวันกินแบบนี้ทุกวันเราต้องมีตัวช่วยครับนี่เลยฮะแนะนำเจซูมินนะครับตัวนี้ฮะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องตับกินดื่มทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นตับเราทำงานหนักเราต้องดูแลตัวเองนะครับตัวนี้แหละครับหรือว่าใครที่ไปหาหมอแล้วบอกว่าไขมันพอกตับมีไขมันในเลือดสูงนะครับลองทานสักเดือนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปตรวจอีกครั้งหนึ่งว่าไขมันมันจะลดลงหรือเปล่าขอแนะนำตัวนี้เลย เจซูมินนะครับ มาลองเบิงเดินทางมาไกลเลยครับเพื่อที่มากินพี่น้องเมื่อนี้ มาลองเบิงเดี๋ยวเขาไปเบิงครับวิธีอำ อะไรทอดยังนะครับแม่
อันนั้นทอดเป็ดค่ะ
กำลังกำลังสีลาบเป็นบ่
ค่ะ
อ่ะมาเบิงบรรยากาศเลยพี่น้องมาบุกข้างในเบิง
ทอดเป็ดทอดทอดสดค่ะหม้อต่อหม้อเลย
ทอดสดหม้อต่อหม้อนะครับ อันนี้ทอดนะครับเนี่ย
อันนี้ทอดสูตรเป็ดค่ะ
สูตรเป็ด
สูตรสูตรผัดปีกนะคะ
เอาน้ำเอาน้ำเอาเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
หกโมงถึงสองทุ่มค่ะ
หกโมงฮอดสองทุ่มครับพี่น้องมีพวกไหนบ้างอะพี่อาหารบ้านเรามีลาบก้อยมีป่ะครับ
ลาบก้อยกับมีค่ะอูป่ากับมีต้มยำกวางไข่ค่ะ
บางวันก็มีปลาน้ำโขงค่ะปลาเค็ง
บางวันมีปลาเคืองปลาน้ำโขง
พี่อีทกินปลาเค็งไหมคะ
กินครับผมมักกินปลาเลย
ปลาเค็งเขาเหลืออยู่บ่แม่
เอาอำเป็ดอำเป็ดแล้วก็ตูดเป็ดเนาะเอ้ย ปลาเขาเห็นยังกว่าครับปลา
ปลามิอูค่ะ
อู
อูอูปลาค่ะ
อูขี่ปลาบ่
บ่ค่ะอุปาค่ะ
เป็นเป็นเนื้อปลาเค็งค่ะ
อูปลา
ค่ะ
เอา เอาอูปลาน้ำอูปลาเครื่อง อันนี้ลาบเป็ดตรงไหนเนาะ
อันนี้ลาบเป็ดค่ะ
อ่าจัดไปครับ ส่วนมากคนก็จะซื้อไปบ้านบ้านก็เยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ลาบเป็ดจะขายดีมากเลยค่ะ
ลาบเป็ดนี่จะขึ้นชื่อเลย
ค่ะ
อันนี้พอทอดก่อนแล้วก็มาใส่ปรุงน้ำกระเทียมเจียวอะไรพวกนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
มาดูนะฮะสมคำล่ำลือหรือเปล่าครับเราเดินทางมาเพื่อสิ่งนี้ครับพี่น้องครับ นี่ชื่อร้านนะก็ครับเนี่ย
คือน้องน้องฟิวลาบเป็ดค่ะ
น้องฟิวลาบเป็ดอยู่เส้นที่จะไป
มุกดาหารดอนตาลค่ะ
มุกดาหารดอนตาลนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วมั้งครับเนี่ย
ค่ะเสร็จแล้วอ่ะ
แต่แต่อัพต่างหากกันปะ
ไม่ค่ะเดี๋ยวหนูก็จะโรยโรย เครื่องให้
ทำเนี่ยคือบ่แม่นใส่เลือดป่ะครับ
ใช่ค่ะ <laughs> เพราะว่าเราจะใส่ในจานไปเลย
อ๋อ อ๋อใส่อีกทีนึง
ใช่
พี่น้องครับของดีครับนี่ มันสิมาห้วยที่หลังจังซี่ เปิดมาจากปีแล้วครับเนี่ย
ยี่สิบปีแล้วค่ะ
ยี่สิบปีแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โหยาวนานเลยแหละครับพี่น้องนี่ตำลาวทะเลป่ะครับ
อันนี้ตำอะไรคะแม่
ทะเลลาวค่ะ
อันนี้ทะเลลาว
ทะเลลาว ทำเป็ดก็คือลาบแล้วลาบแล้วเพิ่นก็เอาเอาเลือดใส่เนาะสูตรทอดก่อน จะมาลาบ อืมรสชาติไม่จัดเท่าไหร่ พี่น้องดูใกล้ๆครับอันนี้ลาบเป็ดธรรมดาเขาจะใส่หอมเจียวแต่พอมานี้ เพิ่นก็จะใส่บักทั่วหอมเจียวตะไคร้ จะมีเลือดเห็นไหมครับ พอมีนี่เข้ามาน้ำมันก็มัน เหมือนเรามีน้ำซุปเข้ามาครับถั่วดินหัวยิงไข่หอมเจียวมาก็ รสชาติมันก็จะเพิ่ม หลากหลายมากขึ้น นะลูก อืม นะครับ อืมน่ากิน อันนี้คือปิ้งเป็ด ทอดทอดไม่เป็นปิ้ง อืม อร่อย อืม อันนี้อร่อย
จวดป่ะ
ยำพวงไข่ อืมตัวนั้นพี่น้อง
ต้มยำต้มยำ
ต้มยำพวงไข่สมกับดำดนมาอีดีครับ เดินทางมาไกลนะคุณดูพวงไข่เขาครับ เนี่ยไข่แล้วก็มีแบบเขาบอกว่าเป็นไข่ที่เป็ดยังไม่ได้ไม่ได้ไข่ออกมาเองพวงไข่ก็คือมันอยู่ในท้องยังเอามาเห็ดครับ อือหือ อืม แซ่บทอดเป็ดเนี่ยแซ่บยายโจ้ด้วยครับเป็นคนไทยพี่น้องเมืองฝีมือเด้อ บ่ธรรมดา เมื่อสิสั้นๆจักหน่อยผมยังมาถึงต้มยำพวงไข่เขาจะใส่พริกเผาด้วยนะครับผม ต้มแบบไทยๆแหละ อืม อืม ร้านเขาบรรยากาศดีมาชมเบิ่งสิมีธงไห้ธงหน้า อืม ได้ปะ
อืม
เนี่ยลองลองลองอำเป็ดเบิ่ง แต่ว่า เดี๋ยวแต่เนาะบางคนก็เอาไปล้วนบางคนก็ทอดเนาะแต่สูตรทั้งปีก็จะทอด แต่รสกับบ่จัดปานใดเพิ่นเอารสรสชาติแบบกลางๆไว้ แต่ปิแต่เป็ดเนี่ยอร่อยทอดเนี่ย เป็นไง อืม
เมนูแนะนำค่ะอุปลาคังบ่คะ ปลาเคิงบ้านเฮาค่ะ
อืม
ปลาเคิง
อูปลาเครื่องหรือปลาข้างพี่น้องอืมบ่มันบ่แม่นต้มยำเลยเนาะเป็นอู บอกว่าขึ้นชื่อมากเรื่องเป็ดกับเรื่องปลา อ๋อมันจะออกคล้ายๆทางทางอ่อมเพิ่นเนาะ อืม ครั้งแรกได้เคยเคยกินอูแบบนี้รสชาติแบบนี้มันจะออกออกอ่อมผสมกับกับต้มรสชาติ อืม แซ่บ แซ่บ เขาเรียกอูปลาว่าซั่นเฮ้ยจกลองมึงอูปลาอูปลา
ก็คือ
อืม พี่น้องอันนี้ อันนี้นำเสนอเลยบุได้มาร้านนี้ต้องสั่งเด้อเนี่ย บ่รู้ว่าจักบาทไม่เอ่ย
หม้อนี้บ่ค่ะ
ครับอันนี้
เอ่ออยู่ตรงนี้ร้อยเจ็ดสิบบาท
ร้อยเจ็ดสิบบาทอันนี้ร้อยเจ็ดสิบนะครับ
อ่าพวกไข่นี่อยู่ร้อย
ร้อยเจ็ดสิบ อันนี้เท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบวกทอดได้ร้อยหนึ่งบ่ครับ
แม่ค่ะ
ทอดอีกหนึ่งร้อยนะครับจานขนาดเนี้ยโอ้โหลาบเลยครับบาทเดียว
แปดสิบบาท
ลาบแปดสิบบาทอือหือสมกับการเดินทางมาไกล อืม อืม โดยเฉพาะตัวทอดเนี่ยอร่อย บอกเลยว่า อันดับหนึ่ง ยี่สิบปีครับพี่น้องอันนี้เมนูตำกุ้งสดบริษัทให้น้องนุ้ยลองดูสายส้มตำ
แซ่บอยู่ค่ะ แต่ว่าหนูกินเผ็ดกว่านี้อยู่
เผ็ด หมายถึงว่าต้องเผ็ดกว่านี้บ่
แม่น
แปลกมาก ไอ้ห้องงงมันมันหมายถึงว่า เออ มันไม่เหมือนต้มอะโชค ต้มกับบ่ต้ม แต่ว่ามันเป็นแบบ
ต้มก็บ่ต้มอ่อมก็บ่อ่อมแม่นบ่
เออเป็นอูอ่ะ อืม แต่ก็จะใส่อันนี้นะมันเลยหวานหวานอืม
เครื่องเทศ
เทศ
เครื่องเทศมันนัวๆ
สั่นบ่เนี่ยเดี๋ยวโจ้ไทย สั่นบ่ บ่มือสั่นบ่
เติมมาแล้วบ่มีสั่น
ครับ
ผู้ใดกินเหล้าหลายๆเป็นไขมันพอกตับ อันนี้ผมว่าควรที่กิน
อ่า
เพราะว่ามันบ่แห้ง
ครับ
มันจะบ่ปวดหัว
ตื่นเช้าก็ต้องไปเฮ็ดงานไปถ่ายละครแต่เช้ามาเนี่ยปวดหัวตะกี้
โอ้ปวดหัว เพราะได้ตัวนี้บอกเลยบ่ได้ตัวพี่น้อง ตื่นยามมื้อเช้ามากินก็ได้
อ่า
เราได้ยาดีมาก็จริงพี่น้องครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องดูแลสุขภาพนำทางที่ดีเรากินควบคู่กันไปและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังพี่น้องครับ
นี่ ครับ
กินเหล้าหลายกินได้
นี่
แต่ต้องมีตัวซอยเด้อ
นี่อ่ะพี่น้องครับมาดูอาหารอีกรอบหนึ่งครับ <coughs> ส้มตำ เออ แล้วก็ อูปลาเคิง แล้วก็นี่เลย ต้มงบต้มหุ้งไข่ แล้วก็ทอด ตูดปาก ปีก แล้วก็อ่ำเป็ดลาเป็ดใครสนใจนะครับผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็เรียนเชิญนะครับ ทางมุกดาหารห่างจากมุกดาหารนะประมาณ ถึงยี่สิบโลไหม ประมาณนี้เนาะ ถึงปะ ประมาณสิบกว่าโลนะครับไปทางอำเภอดอนตาลนะครับอ่าหรือโทรมาได้นะครับอ่าร้านน้องซีลาบเป็ดเดอสันพี่น้องเนาะ
น้องทิวน้องทิว
อ่าน้องฟิวลาบเป็ดครับผ่านไปผ่านมาเอาลาไปก่อนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ